ลูกฟักข้าวนะครับ ก็จะมีอยู่ ต้นใหญ่อยู่เถาหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็ออกลูกอยู่เรื่อยๆครับ ตอนนี้เริ่มเป็นสีส้มแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้า เข้มกว่านี้อีกหน่อยเนี่ย มันจะเริ่มสุก แล้วก็ จะมีนกนะครับกับกระรอกครับที่ชอบมาเจาะกินนะครับ เนี่ยพอกินแล้วเนี่ย มันก็จะร่วงหล่นมาในลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือผลที่มันสุกนะครับ เป็นสี ส้มเข้มนะครับ ข้างใน เนี่ยเนี่ยมันถูก ถูกสัตว์เจาะ เจาะกินข้างในไปนะครับ เนี่ยก็จะมีพวกนกกับกระรอกนะครับที่เห็นนะครับ ที่จะมาเจาะลูกมันแล้วก็กินเนื้อข้างในไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เม็ดแห้งครับที่มันกระจัดกระจายอยู่นะครับ จาก ผลสุกที่ หล่นลงมาก่อนหน้านี้นะครับ